สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวบุญยิสานิ่มนวล
และดิฉันนางสาวเบญจวรรณกาบขุนทศเราทั้งสองรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ในงาน Grand Opening โครงการบ้านซันเทียซิตี้การ์เด้นเป็นโครงการที่ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด ใช้ชีวิตทันสมัยท่ามกลางธรรมชาติอย่างสมดุลค่ะ
ตัวบ้านเน้นดีไซน์โมเดิร์นโปร่งโล่งใช้วัสดุคุณภาพสูง พร้อมพื้นที่สีเขียวรอบโครงการ เพื่อให้ทุกวันของการอยู่อาศัยเป็นวันพักผ่อนที่แท้จริงค่ะ
และทำเลที่ตั้งตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ เดินทางสะดวก ใกล้เมือง ไกลสิ่งอำนวยความสะดวก และยังคงความเงียบสงบ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการทั้งความสะดวกและความร่มรื่นในที่เดียวค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในการบริหารโดยท่านที่มีความสามารถในการบริหารและจัดการ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ใครขอเรียนเชิญ ดร.จุฑามาศแตงบุตร ประธานบริษัทซันซันกรุ๊ปให้เกียรติเปิดงานโครงการบ้านซันเทียซิตี้การ์เด้นอย่างเป็นทางการ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศแตงบุตรในนามของประธานบริษัทซานซันกรุ๊ปจำกัด ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรับทุกท่านเข้าสู่พิธี Grand Opening ซานเทียซิตี้การ์เด้นในวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเราในการสร้างสรรค์พื้นที่อยู่อาศัยคุณภาพที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความสงบ ความสะดวกสบาย และความใกล้ชิดธรรมชาติ โครงการของเราได้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน โดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิต ความปลอดภัย และความคุ้มค่าในการลงทุน ทั้งยังอยู่ในทำเลที่ตั้งที่มีศักยภาพดี สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมสนับสนุนให้โครงการนี้เกิดขึ้น รวมถึงทุกท่านที่มาเป็นเกียรติในวันนี้ค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการซานเทียซิตี้การ์เด้นของเราจะเป็นอีกหนึ่งชุมชนแห่งความสุขของทุกครอบครัว บัดนี้ดิฉันขอยินดีเปิดตัวงานซานเทียซิตี้การ์เด้นขอบคุณมากค่ะ
และเพื่อให้พิธีเปิดงานในวันนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติในการตัดริบบิ้นเพื่อเปิดงานได้เลยค่ะ และถ้าทุกๆท่านพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับไปพร้อมๆกันค่ะ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ ขอขอบคุณท่านประธานที่ให้เกียรติมาร่วมเปิดงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ
และต่อจากนี้ทุกท่านจะได้พบกับกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลกับพี่ๆ MC สาวสวยทั้งสองท่าน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ MC อัมมี่และ MC ฟักแฟงค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Grand Opening ของโครงการบ้านซานเทียซิตี้การ์เด้นค่ะ ดิฉัน MC อัมมี่ค่ะ
และดิฉัน MC ฟักแฟงค่ะ
รับหน้าที่นะคะเป็นพิธีกร MC ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ว้าวไฮมากเลยวันนี้มากันหลายคนมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับโครงการบ้านซานเทียซิตี้การ์เด้นกันค่ะ
ค่ะ โดยโครงการบ้านซานเทียซิตี้ของเราเนี่ย ไม่ใช่แค่ที่พักที่อยู่อาศัยนะคะ แต่คือคุณภาพชีวิตที่คุณเลือกได้ โดยโครงการบ้านซานเทียซิตี้ของเราเนี่ย ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่อยากอยู่ใจกลางเมือง และเดินทางสะดวกรถไม่ติด และยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีพื้นที่สีเขียวที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ
และไม่ใช่แค่ location ที่ดีนะคะ ตัวโครงการยังใส่ใจทุกรายละเอียดทุกจุด ตั้งแต่ดีไซน์ตัวบ้านไปจนถึงพื้นที่สีเขียว คิดมาเพื่อให้ท่านได้รู้สึกว่าพักผ่อนจริง ๆ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ โครงการบ้านซานเทียซิตี้ของเราเนี่ยยังมีส่วนกลางที่อำนวยความสะดวกอาทิเช่น ฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ห้องรับรองบาร์เครื่องดื่ม และ kids room เอาใจสายครอบครัวที่มีเด็กเล็กอีกด้วยนะคะ และยังมี EV Charger รองรับสำหรับลูกค้าที่มีรถไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
แค่นี้ยังไม่จบนะคะ แต่ว่าซานเทียซิตี้การ์เด้นเนี่ยเขายังมีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะคะ มีพี่ๆรปภแล้วก็เข้าออกองค์โครงการด้วย Access Card ด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังก์ชันเยอะแบบนี้เอาละค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้รู้สึกสนใจกันแล้วใช่ไหมคะ
อามี่ว่าน่าจะมีหลายท่านแล้วนะคะ ที่รู้สึกสนใจกันใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะเริ่มคิดแล้วนะคะว่าบ้านเดี่ยว เรียบหรูฟังก์ชันแบบจัดเต็มแบบเนี้ยราคาจะเท่าไหร่กันนะ จะต้องมี 10 ล้านขึ้นไปไหมหรือยังไงกันคะพี่ฟักแฟง
โอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นเลยค่ะพี่อ้ำถ้าคุณคิดแบบนั้น วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เพราะราคาเปิดตัวของโครงการบ้านซานเทียซิตี้การ์เด้นเริ่มต้นเพียง
เพียง
5.9 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห ราคาจึ้งมาก ๆ เลยค่ะ ได้ บ้านเดี่ยวเรียบหรูฟังก์ชันจัดเต็มในราคา 5.9 ล้านบาทเท่านั้น คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะเนี่ย และเรายังมีส่วนลดไปให้ถึง 200,000 บาทกันเลยทีเดียว และยังฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นอีกหนึ่งเครื่องอีกด้วยค่ะ แต่ขอสงวนสิทธิ์ให้คนที่จองภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถจอง บูธ สนใจจองบูธด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ
หลายคนเริ่มวางแผนกันแล้วใช่ไหมคะว่าจะจองดีไหมหรือว่าจะผ่อนยังไงนะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะเรามีตัวช่วยให้ทุกท่านนะคะด้วยกิจกรรมลุ้นรับ gift voucher ค่ะมูลค่ากว่า 500,000 บาทไปเลยค่ะ
โอ้โห กิจกรรมนั้นก็คือซานเทียลองนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยว เราจะมาดูกติกาของเรากันดีกว่าว่าเล่นยังไงกันคะพี่ฟักแฟง
กติกาก็คือจะให้พี่ๆนะคะพูดคำว่าซานเทียให้ยาวที่สุดเลยค่ะ ใครพูดยาวที่สุดชนะไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะขอหาผู้ร่วมลุ้นรับกิจกรรมของเรา3ท่านจากในท่านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอหาตัวแทนหน่อยได้ไหมคะ
พี่คนนี้มองว่าสนใจใช่ไหมคะ
คุณพี่ท่านนี้
สนใจลุกขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
สนใจลุกขึ้นมาเลย
คุณพี่ท่านนี้ยิ้มคืออยากได้ใช่ไหมคะ gift voucher 500,000 บาทนะคะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะเชิญลุกขึ้นมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเชิญนะคะคุณพี่ลุกขึ้นมานะคะขอความร่วมมือคุณพี่สักเล็กน้อยนะคะ คุณพี่ด้านหลังที่ใส่แว่นเมื่อกี้สบตากันอยากเล่นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ gift voucher 500,000 บาทนะคะไม่เอาก็คือน่าเสียดายมากเลยนะคะขอเชิญคุณพี่ลุกขึ้นมานะคะ ขอเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปยืนตรงกลางได้เลยนะคะ
คือแบบ
ค่ะขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของเรานะคะ
เราก็ได้ผู้โชคดีของเราทั้ง3ท่าน เราได้ผู้เริ่มเข้าเล่นทั้ง3ท่านกันแล้วนะคะ พูดคำว่าซานเทียให้ยาวที่สุด
ใช่ค่ะ
ใครยาวที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปเลย
ค่ะถ้าผู้เล่นทั้ง3ท่าน พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ พร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ซานเทีย
เลิศมาก เลิศมาก คนแรกของเราเลิศมากเลยค่ะ คนที่สอง คนที่สอง คนแรกก็ทำไว้ดีมากๆ คนที่สองพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ซานเทีย
เลิศ คนที่สองก็เลิศ คนที่สามอย่ายอมแพ้นะคะ คนที่สามพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ซานเทีย
โอ้โห สูสี สูสี เดี๋ยวเรามาดูเวลากันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะ คือบอกเลยว่าเดากันถูก เดากันถูกแต่ว่าก็จะมีสูสีใช่ไหม
อ่า อืม ไหน
คนที่จะเป็นผู้ชนะของเราก็คือ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมคะเดี๋ยวจะได้รางวัล500,000 บาทแล้วนะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย
ผู้ชนะของเราก็คือคนที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
โอ้โหว้าวไฮมากเลยค่ะบอกเลยว่าเก่งกันทั้งสามท่านเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ที่ตกรอบนะคะ อีกสองท่านไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวไปรับของรางวัลปลอบใจที่บูธด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญด้านข้างเวทีนะคะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นคนที่หนึ่งด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญดรจุฑามาศแตงบุตรท่านประธานนะคะ ให้เกียรติขึ้นมามอบ gift voucher 500,000 บาทกับผู้โชคดีของเรากันค่ะ
ถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะคะ 1 2 3 ยิ้มนะคะ ขอบคุณท่านประธานมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เกียรติมามอบของรางวัลให้กับเรา เชิญท่านประธานพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ และขอบคุณผู้ที่โชคดีของเราด้วยนะคะ อย่าลืมมาใช้ gift voucher นะ ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โชคดีของเราพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะคะ ส่วนลดเงินสด 500,000 บาทต้องบอกเลยว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะคะพี่ฟักแฟง
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมมาใช้นะคะ ผู้โชคดีของเรา
ใช่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านเห็นไหมคะว่าซานเทียเนี่ยเขาใจป๋าแจกหนักจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ท่านใดที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกในช่วงถัดไปนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ หมดเวลาของดิฉัน MC อามี่
และดิฉัน MC ฟักแฟง
แต่ความพิเศษของงานนะคะยังไม่หมดนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบคุณ MC Army และ MC ฟักแฟงด้วยนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในช่วงแรกของเราค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจจองบ้านในโครงการบ้านซานเทียซิตี้การ์เด้นของเรานะคะ ก็สามารถจองที่บูธด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ
และช่วงต่อไปนะคะจะเป็นการเปิดตัวเดินแบบและการเปิดตัว brand ambassador ของโครงการบ้านซันเทียซิตี้การ์เด้นของเรานะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบและคุณอ
พัชราภาชัยเชื้อ brand ambassador ของเราค่ะ
I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Oh, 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 oh. I'll get him hot, show him what I got. Oh, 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 oh. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, no, he can't read my poker face. Can't read my, no, he can't read my poker face. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, no, we can't read my poker face. Can't read my, no, we can't read.
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางแบบและคุณอ้ำพัชราภา brand ambassador ของเราด้วยค่ะ คุณอ้ำพัชราภาคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกับโครงการบ้านซานเทียซิตี้การ์เด้นในวันนี้ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน ขออภัยค่ะ ที่ได้มาร่วมโครงการบ้านซานเทียซิตี้การ์เด้นค่ะ แล้วฝากผลงานด้วยนะคะ ที่ช่อง 7 on Air ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณอัมพัชราภาชัยเชื้อมากนะคะ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านดรจุฑามาศแตงบุตร มอบของที่ระลึกให้กับคุณอัมพัชราภาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพร่วมกันหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ
และกิจกรรมสนุกลุ้นรับของรางวัลของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลกันอีกหนึ่งช่วงนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ MC อัมมี่และ MC ฟักแฟงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ MC ฟักแฟงค่ะ
และดิฉัน MC อัมมี่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับพี่อ้ำพัชราภาซุปตาเบอร์หนึ่งของเราแล้วใช่ไหม สวยกันไหมคะทุกคน ใครประทับใจแอม brand ambassador ของเราบ้าง ซานเทียนเนี่ยเขาใจถึงจริงๆ พาคุณอ้ำพัชราภามาได้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่แล้วค่ะพี่พักแฟงและไม่ใช่แค่ character และหน้าตาของคุณอ้ำนะคะ ที่เข้ากับซานเทียซิตี้การ์เด้นแต่คำพูดที่คุณอ้ำได้พูดนะคะทำให้รู้เลยว่าซานเทียซิตี้การ์เด้นที่แห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ ใครที่ลังเลอย่ารอช้านะคะ จองวันนี้ได้ราคาเพียง 5.9 ล้านบาทเท่านั้น แลกมาด้วยวิถีชีวิตที่perfect ขนาดนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจองในวันนี้นะคะ ก็มีส่วนลดไปเลย 200,000 บาท และฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น 1 เครื่องนะคะ สนใจติดต่อที่บูธด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ พวกเราก็มีกิจกรรมที่จะมาแจก gift voucher ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ โดย gift voucher ในรอบนี้นะคะ จะเป็น gift voucher ดาวฟรี 0% ค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกิจกรรมก่อนว่าคือชื่อเกมว่าอะไรนะคะ เกมของเรานะคะมีชื่อว่าเกมในบ้านซานเทียมีอะไรนั่นเองค่ะ กติกานะคะก็คือผู้เล่นนะคะ พูดชื่อสิ่งของภายในบ้าน จะหมวดอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าห้ามซ้ำกันนะคะ และให้พูดภายใน 5 วินาทีนะคะ หากท่านใดนะคะพูดซ้ำกัน และพูดเกินเวลานะคะ จะถูกปรับตกรอบไปเลยค่ะ
โอ้โห ของรางวัลล่อตาล่อใจขนาดนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เรามาหาผู้โชคดีกันดีกว่านะคะพี่อ้ำค่ะ
รอบนี้เราจะขอ 3 คนเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้นะคะเป็น Gift Voucher ฟรีดาวน์ 0%นะคะ จะขอความร่วมมือจากท่านที่ยังไม่ได้ Gift Voucher ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ ขอความร่วมมือท่านไหนดีนะ
รอบนี้ไม่มีคน กล้าสบตาเลยค่ะพี่อ้ำรอบนี้ไม่มีคนกล้าสบตาเลย เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าเนาะเผื่อมีคนแบบว่า
ใช่ค่ะด้านหลัง
อยากได้
พี่ผู้ชายท่านนี้ พี่ผู้ชายท่านนี้สบตาแปลว่าอยากมาร่วมลุ้นรับกิจกรรมใช่ไหมคะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญนะคะ พี่ผู้ชาย3คนเลยอยากไปแข่งด้วยกันใช่ไหมคะ voucher 0%นะคะ ดาว 0%ไปเลย ขอเรียนเชิญนะคะ พี่ผู้ชาย ขอเรียนเชิญ3ท่านเลยนะคะ ไปเล่นเกมกันแป๊บเดียวค่ะ แล้วจะได้ gift voucher 0%ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ใช่แล้วค่ะของรางวัลจึ้งมากๆค่ะใครที่ขึ้นมาเล่นพลาดมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็ได้ผู้เล่นของเรามาแล้วนะคะ3หนุ่ม
ใช่แล้วสามหนุ่มสามสไตล์
ใช่ค่ะ และทั้ง3ท่านพร้อมหรือยังคะ
กติกาพี่อ้ำค่ะ
เอากติกาอีกรอบนะคะ กติกาก็คือให้ทั้ง3ท่านเนี่ยพูดชื่อสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ เป็นอะไรก็ได้ห้ามซ้ำกัน
คนแรกพร้อมหรือยังคะ
ภายใน5วินาทีนะคะ เอาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
หม้อหุงข้าวครับ คอมพิวเตอร์ครับ เตารีดครับ ทีวีครับ โซฟาครับ โทรทัศน์ครับ
ตามไปเอ่ย
โทรทัศน์กับทีวีซ้ำไหมเอ่ย ซ้ำไหมเอ่ย ซ้ำค่ะ ขออนุญาตปรับตกรอบนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรบกวนยืนด้านหลังครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เหลือ2ท่านนะคะ การแข่งขันดุเดือดมากเลย อีก2ท่านเรามาแข่งขันกันนะคะ ห้ามซ้ำกับรอบแรกนะคะคุณพี่ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3
ไม้กวาด โคมไฟ ไม้ถูครับ ที่ตักขยะ ถังขยะ ถุงขยะครับ
ตกรอบค่ะ โอ้โห น่าเสียดาย ไม่เป็นไร
โอ้จึ้งมาก
เกมนี้ต้องใช้ความเร็วจริงๆนะคะ เดี๋ยวรบกวนนะคะ สองท่านไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวรับของรางวัลปลอบใจที่ข้างเวทีได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ผู้โชคดีของเรามาแล้วนะคะ คุณพี่หนึ่งท่านนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ ดร.จุฑามาศแตงบุตรท่านประธานนะคะ ขึ้นมามอบ gift voucher ดาว 0% ให้กับผู้โชคดีของเรากันค่ะ เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะคะ 1 2 3 ยิ้มนะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านประธานที่ให้เกียรติมามอบของรางวัลด้วยนะคะ เชิญท่านประธานพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลย
ค่ะและผู้ร่วมแข่งขันนะคะพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกับเรานะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยนะคะพี่ฟักแฟง
ใช่แล้วค่ะ
และวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาณที่แห่งนี้ได้มาพบเจอกับทุกท่านนะคะ ผู้โชคดีนะคะอย่าลืมมาใช้สิทธิ์บัตรกำนัลทั้ง2 gift voucher ด้วยนะคะซานเทียเรารอท่านอยู่นะคะ
โอ้โห งานในวันนี้ครบรสมากจริงๆเลยค่ะพี่อ้ำค่ะ แต่น่าเสียดายเวลาของพวกเราได้หมดลงแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ฟักแฟง เพราะเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าซานเทียซิตี้การ์เด้นเนี่ยเขาจะไปบุกเซ็นทรัลพลาซ่าระยองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยงานจะจัดอยู่ที่ชั้นโซน A3 นะคะ ใครสนใจสามารถแวะไปหาพวกเราได้เลยนะคะ
ท่านใดในวันนี้นะคะที่พลาดโอกาสที่จะได้รับ gift voucher และของรางวัลนะคะ ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะคะ แล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของดิฉัน MC อัมมี่
และ MC ฟักแฟง
พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลกับพี่ๆสาวสวยทั้งสองท่าน และในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ MC อัมมี่และ MC ฟักแฟงด้วยนะคะ ที่มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เราได้เล่นกันในวันนี้ค่ะ และดิฉันหวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะสนุกกับกิจกรรมของเราค่ะ
ค่ะ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับของรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะทางโครงการของเรามีกิจกรรมลุ้นรับในทุกเทศกาลเลยค่ะทุกท่านนะคะ สามารถติดตามทางเว็บไซต์และเพจ Facebook ซานเทียซิตี้การ์เด้นได้เลยนะคะ
และในช่วงต่อไปก็จะได้พบกับช่วงสุดพิเศษของเรานะคะ เป็นนักร้องดูโอมากความสามารถ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา คุณพรจันทพรและคุณเนยพัสวรรณด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบขอเบิ่งอีหยังกันตบมือข้างเดียวสิดังดี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันลืมเขาปฏิเสธ ก็จบส่ำนั้น แฟนเขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันฮักหมดใจ ไปแล้ว ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด กะหัวใจ มันฮัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แค่อิหยังทั้งนั้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้องสาวสวยทั้งสองท่านด้วยค่ะขอเชิญด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ
ทั้งสองท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษให้กับโครงการบ้านซันเทียซิตี้การ์เด้นของเราค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ และก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านเช่นเดียวกันค่ะ
และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ทางเราจะมีการฝากผลงานใหม่นะคะ เป็นซิงเกิลคู่นะคะ
ค่ะและในช่วงต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานมอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกให้กับนักร้องแขกรับเชิญของเราด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเชิญนักร้องทั้งสองท่านด้านหน้าได้เลยนะคะ เก็บรูปภาพด้วยกันสักหนึ่งรูปนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ ค่ะขอขอบคุณท่านประธานและนักร้องทั้งสองท่านด้วยนะคะขอเชิญทั้งสามท่านพักผ่อนด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ และในช่วงเวลาดีๆของเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะขอขอบคุณสถานที่จากวิทยาลัยเทคโนโลยีระยองบริหารธุรกิจที่ให้เราได้จัดสถานที่กันในวันนี้และขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากห้องผ้าดาลี่ที่ให้เราได้มีชุดสวยๆใส่กันในวันนี้ด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะคะขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นกิจกรรมจนจบกิจกรรมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากโครงการบ้านซันเทียซิตี้การ์เด้นของเรานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ
และพบกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าที่จะมาถึงเร็วๆนี้ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ